การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่สอง เรื่อง ศิลปินถิ่นสุพรรณ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ครื้นเครงเพลงพื้นบ้าน แม่ขวัญจิต ศรีประจัน เป็นแม่เพลงที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสุพรรณบุรี นามจริงคือ นางเกลียว เสร็จกิจ เกิดวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพลงพื้นบ้านที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ท่านคือ เพลงอีแซว ความโดดเด่นคือ การใช้ไหวพริบปฏิภาณ การว่ากลอนเพลง สำนวนกลอนมีความคมคาย มีการสอดแทรกคุณธรรม ข้อคิดคำคมที่เตือนใจผู้ฟังให้เห็นคุณค่าและความดีงามที่ควรนำมาปฏิบัติ ปัจจุบันมีผู้สืบทอดงานของแม่ขวัญจิตคือ ครูสมหญิงศรีประจัน บุตรสาวแท้ๆที่มารับช่วงสานต่องานสอนเพลงพื้นบ้านให้แก่เด็กๆ และมีวงของตัวเองในนาม สมหญิงแอนด์เดอะแก๊ง
เพลงเรือนะคะ เออเออเออ
เฉียบ เฉียบ
แต่ฟังสำเนียงนะเสียงสนอและเสียงผู้ใดไพเราะ หนักหนา นะเสียงบองวังเวงมาเป็นเพลงเรือพายนะเพลงเรือฝ่ายชาย เขาก็ว่านะมาได้บรรจบมาเออเอยรู้จักและที่ได้มาร้องทัก พวกข้าไอ้ครั้นจะไม่ตอบโต้และไปด้วยโวหารจะหาว่าละพวกฉัน นั่นช้าครั้นจะ นะไม่เล่นจะหาว่าเช่นยิ่งชั่วจะหาว่าเราเล่นตัว เล่นตาแต่พอเอ่ยเสียงร้องแม่หนูทำนองแนวหน้า เมื่อพอเอ่ยสำนองแม่หนูก็ร้องว่าจาละไปเสมอเวลา นี้เอ่ยไปเสมอเวลา
เอ้ยนี่เอ้ย
แต่พอเอ่ยทำนองแม่หนูก็ร้องว่าจาทำนองทำนอง
หนูก็ร้องว่าจา
และไปเสมอเวลาไปเสมอเวลาเวลานี้เอ่ยหาย เทียบเทียบ